อะไรที่ไม่หายอะพอเป่ามันจะร่อนแบบชัดเจนเลย
อืม
ครับผม
อืมสาธุค่ะ
พวกแผลแผลที่ว่าที่เป็นแบบว่าคันคันคันเป็นพิษเป็นอะไรที่ไม่หายเงี้ยพอเราเป่าปุ๊บมันก็จะแบบสักวันหนึ่งอีกคืนหนึ่งก็จะเป็นสะเก็ดขึ้นร่อนแบบชัดเจนเลยแล้วมันจะไม่ค่อยคันก็อะไรเงี้ยอย่างที่สะดวงเป่าแม่ผมเนี่ยเป่าไปวันสองวันเนี่ยลองเป่าเล่นๆนะ
อืม ค่ะ
สองวันยุบ
โอ
<laughs> งงเป็นก็เป็นไปได้ครับผม
้ ค่ะ สุดยอดเลย
มันมีอย่างนี้อีกมันแล้วแต่คนมันมันแล้วแต่คนเรียนติดด้วยนะครู
อืมอืม
บางคนก็ยังไม่ขึ้นอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ครับผม
อันนี้
แล้วเดี๋ยวครูส่งส่งรายละเอียดให้ผมที่ไงเดี๋ยวผมจะให้แฟนแฟนผมอะเขาเขาเขาดูอะฮะ
ได้ค่ะอ่าอันนี้เป็นบัณฑิตเสกศาสตร์เอกศาสตร์เป่ามหางับรุ่นที่ยี่สิบสองใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ค่ะก็เดี๋ยวถ้าเป็นเคสยังไงแบบไหนก็อาแจ้งรายละเอียดมาให้ครูเบนนะคะให้ให้ฟังให้ดูให้เป็นแชร์เคสร่วมกันเนาะสาธุบุญบารมีนะคะก็ขอให้หายเร็วๆเลยนะคะอัศจรรย์มากๆเลยอย่าลืมอย่าอย่าลืมเป่าเสริมดวงให้ตัวเองปังนะคะนี่เขาเรียกว่าเป่าขึ้นนะคะ
ครับผม ครับผมครับผม
โอ้สาธุค่ะสาธุมากๆเลยค่ะแล้วกระดาษนี่ได้ไปเผาไหมคะ
เผาครับเผาครับเผาแล้วอธิษฐานอีกทีนึง
โอเค เผาแล้วก็กรวดน้ำแล้วก็ถ้าจะไม่ให้ลื่นนะเคล็ดลับคือให้ขอขมากรรมก่อน
อ๋อขอเข้ามาทุกครั้งครับขอเข้ามา
อ๋อโอเคค่ะถ้าตรงนี้เราก็ไม่เป็นไรค่ะ
ทำตามขั้นตอนหมดเลยครับครับผม
อ๋อ ค่ะ
ครับผมเคร่งครัดครับ
โอ้สุดยอดเลยสาธุนะคะอนุโมทนาบุญก็
ครับผม
ก็ขอให้คิดปรารถนาสิ่งใดรักษาอะไรก็ขอให้หายสำเร็จอย่างอัศจรรย์เลยนะคะ
ครับสาธุครับครูครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณเบนส่งรายละเอียดให้นะคะ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ